ครับ สวัสดี เอฟ ซี รุจิ Channel ทุกท่านครับ <laughs> วันนี้ ปะกันที่บ้านกลางสันป่าตอง อืม วันนี้นี่ เอ่อ เคลียริ่ง เคลียริ่งบ้าน เคลียริ่งบ้านครับ ทุบบ้านหน่อย <laughs> เมื่อกี้มันวุ่นวาย วุ่นวายหลายอย่างก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอ <laughs> มันเข้ามาทางมันแคบครับ อ่า ตี้มันแคบ ครับแคบ ก็เลย มีโอกาสถ่ายวิดีโอ อ๋อ หลายอย่างแล้วไป <laughs> เสาเอาลงหมดละ <laughs> ค้างต่อหม้อ เดี๋ยวนี้ ค้างต่อหม้อที่จะเอาลง ที่เอาออกนะครับ บ้านนี้เสาทุกอย่าง เอ่อ เอาขึ้นรถเกือบหมดละ ค้างคานครับตัวนี้ เคลียร์คานกันเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ บ้านก็ของหลานนะครับ บ้านนี้เมินละ หลานจะแปลงบ้านใหม่ เคลียร์ต่อออกก่อนครับ ต่อคานต่างๆนะครับ ต้องออกเนาะ ต้องออกไปทิ้งก่อน กี้ก็เอาสายไฟปูนไปเส้นละ เออ สายไฟมัน ชิดละ มันชิดเกินไป แมคโครยก อ่า อันนี้ตัวไปได้เลย ไอ้พวกใหญ่ๆนี่ก็ต้องเอาออกครับ ใหญ่เกินไป ทำลายไม่ได้ ทำลายยาก หลังจากอ่าฝนหยุดไปครับสองวัน อ่าที่ไหนฝนตกห้องตอนนี้ <laughs> อ่ารู้สึกว่าพายุจะเข้ามาแหมนะ อ่าตอนนี้ พายุจะเข้าอีกแล้วครับ ภาคการเกษตรก็ยิ้มอืม ค้าขายทั่วไปก็อ่าคิดหนักเหมือนกัน เรื่องสายไฟ บางอย่างทิ้งได้ก็ทิ้งครับ บางอย่างที่ตุ๊บ ใจที่นี่ก็ตุ๊บนะครับ ฝังที่นี่ก็ฝังเลย ถ้าเป็นบล็อกเนี่ยติ๊กตุ๊บได้อุ้ย แก๊ส ปัญหาครับ ที่ยืนครับ ที่ยืนมันยาก อืมแต่ว่า เอ่อโอ้ตะกี้ ทลายเสาลง <laughs> ผมม่วนมันครับมาได้ถ่ายไว้ <laughs> งานวุ่นวะวุ่นวาย <laughs> มาได้ถ่ายไว้สักกำครับ นี่ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้ ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆให้ท่านได้ชม เดี๋ยวไล่เคลียร์เสาตอม่อก่อนครับแป๊บหนึ่ง เคลียร์เสาตอม่อเสร็จก็ ปรับพื้นที่ เราก็จะได้ วางผังแล้วกัน <laughs> วางผังเป็นอย่างเป็นอย่างครับผม วันนี้ก็ถ้าจะ อู้กันเอาม่วนวันนี้ไปได้ครับเอาแค่นี้ก่อนเนาะ <laughs> ครับ ก็ขอสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ